สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงการลดเกราะ monster หรือศัตรูเราเนี่ยให้เป็นเลือดสีแดงนะครับ monster ที่มีเกราะเนี่ยจะเลือดสีเหลือง แต่ถ้าเราลดเกราะมันอ่ะก็จะเป็นสีแดง แล้วพอเราลดเกราะนะครับ มันก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นเนาะ เพราะว่าเกราะมันก็ลด damage นะ อย่างเช่น ตัวนี้เกราะเต็มอยู่ผมยิงนัดละสามนะครับ แต่ตัวนี้ลดเกราะแล้ว ผมยิงทีละยี่สิบสาม แต่ว่านะครับ การลดเกราะเนี่ยเราต้องดูให้ดีด้วยว่าเราอะเอาบิวปืนอะธาตุอะไรหรือว่า melee หรือว่า pistol เนี่ยเราบิวธาตุอะไรไปนะ อย่างตัวที่ผมเอามายิงเมื่อกี้นะครับ เป็นตัวที่แพ้ธาตุ radiation ตอนมันมีเกราะนะครับ แต่พอเราลดเกราะมันแล้วเนี่ย มันก็มาแพ้ธาตุ viral แทน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบิวอาวุธให้ถูกนะครับ ว่าเราจะยิงธาตุอะไรใส่มัน ส่วนถ้าใครยังไม่เคยสแกนมอนหรืออะไรพวกนี้นะครับ เราก็เข้าไปดูใน Warframe Wiki ได้นะครับ ว่ามอนเนี่ยแพ้ธาตุอะไร อย่างตัวที่ผมมาก็ Manic Bombard นะ ผมก็พิมพ์เข้าไปพิมพ์ชื่อเข้าไปได้เลย พิมพ์เข้าไปปุ๊บ อันเนี้ย Bombard ธรรมดา ก็แพ้ธาตุตามนี้ตามนี้ ส่วนที่ผมเสกออกมาก็ Deeger Manic Bombard นะครับ แพ้ viral นะครับ Radiation เราไอ้ที่มันบวกบวกบวกเนี่ยครับหนึ่งบวกก็คือเราจะยิงใส่มันแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อบวกอะครับ อย่างอันนี้สาม สามบวกก็คือผมจะยิงไวรัลใส่มันแรงขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนที่มันไม่มีเกราะนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามีวิธีไหนบ้างนะครับ ที่สามารถลดเกราะให้มอนเนี่ยมันเลือดแดง และวิธีแรกนะครับ ก็คือ mod ที่มีชื่อว่า Shattering Impact นะครับ Shattering Impact เนี่ยสามารถใส่กับ Melee ได้ทุกใบนะ แต่ผมจะแนะนำให้ใช้กับ Gunblade ที่ดีๆเนี่ยก็จะ Vastilok นะ รองลงมาก็จะ Sapa ในบิลถ้าเกิดเราจะเน้นลดเกราะนะครับ ก็ใส่ Attack Speed ไปเยอะๆนะครับ แล้วก็ใส่ Shattering Impact เข้าไป วิธีใช้ก็ยิงนะครับ ลดเกราะ อันนี้เกราะน้อยหน่อยก็ยิงทีเดียว ถ้าเกราะเยอะก็อาจจะต้องยิงหลายทีนะครับ ก็จะเลือดแดง แต่ว่า Shattering Impact เนี่ย ผลของมันอ่ะ จะลดเกราะเฉพาะที่เราทำ Damage Impact นะครับ ซึ่ง Vastilok เนี่ยก็มี Impact นะตอนยิง แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ Gunblade พวก Redeemer นะครับ Redeemer เนี่ย ตอนยิงอะครับ มันจะไม่มี ไอ พี เอส นะ ไม่มี Impact นะครับ มันจะยิงออกมาเป็น Blast เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแบบจะบิวก็ต้องดูด้วยนะ ถ้าเกิดอาวุธประเภทไหนไม่มี Impact เนี่ย มันก็จะไม่ลดเกราะให้นะครับ ถ้าเกิดจะเอา Redeemer ไปก็ต้องเอาไปฟันนะครับ เอาไปฟันแต่ก็จะแบบนานนะครับ อย่าอย่าเอาไปเลย อาวุธอื่นๆก็เช่นกันนะครับ เอาไปฟัน ตราบใดที่มี Impact นะครับ มันก็จะลดเกราะ ต่อไปวิธีที่สองนะครับ ก็คือ mod ที่มีชื่อว่า Sharpened Claw ซึ่ง Kavat ทุกตัวสามารถใส่ได้นะ Kavat ของโควาก็ใส่ได้นะ แล้วก็แมวกลายพันธุ์เมืองเดมอสก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ นะ เราก็ใส่ไป เนี่ยครับ มันกัดแล้ว เลือดแดงเลย ตัวอื่นเลือดไม่แดง ก็ต่อไปนะครับ เป็น mod augment เฉพาะปืนของปืนที่ชื่อว่า Argonak นะครับ เนี่ย mod ใบนี้นะ อัพเต็มก็จะลดเกราะหกตอนเราใช้มีดมีดสั้นตีมอนนะครับ มีดสั้นก็อันไหนก็ได้นะครับ ก็อยากให้ลดเร็วๆก็ เอา Attack Speed ไป แต่ก็วิธีนี้ก็ค่อนข้างช้านะครับ เราก็ตีนะครับ มันก็จะลดเกราะไปเรื่อยๆ อ่ะ ก็เลือดแดงแหละ ต่อไปก็จะเป็นสกิล Augment ของ Ash ที่มีชื่อว่า Seeking Shuriken เป็น Augment Skill หนึ่งนะครับ ซึ่งเราซับซูมได้นะ เอาไปใส่กับ Warframe ตัวอื่นก็ได้ เราถ้าอยากให้ลดเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราต้องใส่ให้ strength เราอะ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หรือขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบสี่ แล้วก็มันจะลดเป็นเวลา แปด วินะ อันนี้ก็แล้วแต่เราว่าอยากให้ลดนานเท่าไหร่ก็ใส่ duration ไปด้วย นี่นะครับ ปาแล้วก็แดงเลย อีกรอบ ปาแบบไม่ต้องเล็งก็นะครับ มันมันโค้ง เนี่ยครับ ดาวกระจายโค้ง ประมาณนี้นะครับ ก็ลดเกราะแปดวิ แล้วก็ติด slash ด้วย ตัวต่อไปเป็น Augment ของ Banshee นะครับ Augment ของสกิลหนึ่งนะ อ่ะ Sonic Fracture ก็ลด แปด วิเหมือนกันเลย ถ้าอยากให้กดทีเดียวแล้วมอนเลือดแดงเลยก็ต้องบิวให้ strength หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หรือว่ามากกว่านะครับ ถ้าอยากให้นานๆก็ใส่ duration ไปด้วย กดสกิลหนึ่ง ก็เลือดแดงนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปเป็นสกิลของ Caliban นะครับ สกิลสี่นะ แล้วถ้าเกิดเราต้องการให้กดทีเดียวแล้วเลือดแดงก็ต้อง บิวให้ strength มากกว่า สองร้อย นะครับ แล้วข้อดีของมันก็คือเลือดแดงตลอดนะครับ ถ้าเกิดโดนแล้วก็จะเลือดแดงตลอดเลย ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อง duration เหมือนกับตัว Banshee หรือ Ash นะครับ ระยะเนี่ยก็แล้วแต่เราบิวเลยนะ เราอาจจะแบบอยากลดทีเดียวหลายๆตัว ระยะลดเกราะเนี่ยก็จะอยู่ตรงวงนะ เราเล็งไปปึ๊บ เนี่ยวงนะครับ ถ้าเห็นก็เส้นเส้นวงเนี่ย ตัวที่อยู่ในวงก็จะโดนลดเกราะนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น Ember นะครับ Ember skill สาม แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการให้ลดเกราะมอนเนี่ย เราต้องเก็บชาร์จของ skill สองให้เต็มก่อน วิธีชาร์จก็ กด skill สี่ครับ พอหลอดเต็มแล้วเราก็กด skill สามลดเกราะนะครับ มอนก็จะติดไฟด้วย แล้วก็การลดเกราะก็จะเป็นการลดเกราะถาวร ตัวต่อไปก็จะเป็น Frost นะครับ skill สี่นะครับ ถ้าอยากให้มอนเลือดแดงนะครับ เราก็ต้องอัพ strength ให้มัน สองร้อยห้าสิบ หรือว่ามากกว่านะครับ แล้วถ้าอยากให้มันเลือดแดงนานๆเนี่ย เราก็ต้องใส่ duration ไปด้วย นี่นะครับ ตอนมันโดนแช่เนี่ย มันจะเลือดแดง ตัวต่อไปก็คือ Gauss นะครับ วิธีการใช้เนี่ยก็คือ skill สามนะ เราต้อง ชาร์จหลอดด้านขวาล่างให้เต็มก่อนนะครับ ตอนเราเปิด skill สี่ค้างไว้ แล้วเราก็เก็บชาร์จนะ จนกว่าจะเต็มนะครับ พอเต็มแล้วเนี่ย ให้เรากด skill สามหนึ่งที แล้วก็กด skill สามค้างหนึ่งทีนะครับ ถ้ากดค้างเนี่ยมันจะติดไฟ ถ้าเกิดว่ากดแล้วปล่อยเนี่ยมันจะติดน้ำแข็งนะ แล้วถ้าเกิดเรากดสองอันเนี่ยมันก็จะโดนผสมนะ มันก็จะกลายเป็น blast นะครับ แล้วก็เกราะก็จะโดนลด แล้วก็เกราะที่โดนลดเนี่ยก็จะโดนลดถาวรนะครับ ตัวต่อไปก็คือ Grendel skill หนึ่งนะครับ มันจะดูดมอนนะ แล้วก็ลดเกราะทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวินะ ถ้าเราอยากให้แบบลดไวๆก็ใส่ mod strength เพิ่มขึ้นมา ก็กด skill หนึ่งแล้วก็กินมอนเข้าไปนะครับ มันก็จะบอกเลขด้วยว่าเรากินไปกี่ตัวนะ นะครับ แล้วก็กด skill สามปล่อยมันออกมา แล้วมันก็จะเลือดแดงถาวรเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ Hildryn นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราอยากให้ลดเกราะมอนเนี่ยจนเลือดแดงเนี่ยเราต้องทำให้ strength มันเนี่ย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมบิวมา สามร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาอีก ห้าสิบ จาก Energy Conversion แล้วก็อีก สี่สิบห้า จาก Arcane Mo Vigor นะครับ กด skill สองอ่าลดเกราะแล้วก็ จริงๆลด shield ด้วยนะครับ แต่อันนี้กิเนียไม่มี shield ก็เป็นการลดเกราะแบบถาวรด้วย ตัวต่อไปนะครับเป็น Nekros แต่ว่านะครับ Nekros เนี่ยถ้าเกิดต้องการให้มันเลือดแดงเราต้องบิวให้ strength ห้าร้อยเลยนะครับ อันนี้ผมสามร้อยหกสิบสามนะ แล้วก็บวกห้าสิบจาก Energy Conversion บวกอีกห้าสิบจาก Empower แล้วก็บวกอีกสี่สิบห้าจาก Arcane นะครับ ตอนใช้ก็แค่กด skill สองนะครับ เลือดก็จะแดง แต่ว่ามันจะมีระยะอยู่นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะ บิวมาเท่าไหร่ ตัวต่อไปนะครับ ก็คือ Nyx Nyx skill สองเนี่ย มันจะปาลูกบอลไปหกบอลนะครับ มอนที่โดนก็จะโดนลดเกราะ ถ้าเราต้องการให้ มันโดนลดเกราะจนเลือดแดงก็ต้องบิวให้ strength เรา ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหรือว่ามากกว่านะครับ อันนี้ผมบิวไปหนึ่งร้อยสามสิบ ก็ปากด skill สอง ปามอนจะโดนหกตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า หกตัว แล้วพอระยะ skill หมดเนี่ย เกราะมันก็จะรีกลับคืนมานะครับ ตัวต่อไปนะครับ Oberon skill สี่นะครับ ลดเกราะ แต่ว่าต้องใช้พร้อมกับ skill สองด้วย ถ้าเกิดว่าต้องการจะลดเกราะมันให้เลือดแดงนะครับ เราต้องใส่ strength ไป สามร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ กด skill สองก่อนนะ แล้วก็กด skill สี่ครับ โดนลดเกราะแล้ว ก็เป็นการลดเกราะถาวรนะครับ ตัวต่อไปจะเป็น Vauban นะครับ skill สี่ของ Vauban นะครับ เอาไว้ลดเกราะนะ มันจะลดต่อวินะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวินะ แต่ถ้าเราอยากให้เลือดแดงต้องใส่ mod strength ไปนิดหน่อย หรือว่าใส่ mod duration ไปนิดหน่อยนะ อันนี้ผมใส่ strength ไปใบหนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ก็กด skill สี่ ตอนมันโดนยกเนี่ย มันจะเกราะลดนะครับ อ่า แล้วก็แดง เกราะแดงถาวรด้วยนะครับ อันนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็น Xaku นะครับ skill ที่เราจะใช้ก็จะเป็น skill สามนะครับ แล้วเราก็จะบิวให้ strength สองร้อยหรือมากกว่านะ ตอนใช้นะครับ เราก็ต้องกดเลขสามอ่ะ สลับ สลับให้มันเป็น สัญลักษณ์สามเหลี่ยมอะครับ ด้านขวาล่างอ่ะ แล้วเราก็กดสามค้างนะครับ ตัวที่โดนตึงเนี่ยมันจะไม่ได้รับ damage นะ มันจะได้รับหลังจากที่ skill หมดแล้ว ตัวรอบๆก็จะโดนลดเกราะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ duration เท่าไหร่นะครับ ระยะการลดเกราะของ skill พอ skill หายมันก็จะเกราะรีกลับมา วิธีสุดท้ายที่ผมคิดว่าดีที่สุดนะ ก็คือโฟกัสอุเนรุนะ skill สองลดเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถาวรนะครับ ก็กด Operator แล้วก็กด skill สองนะครับ กดใส่พื้นก็ได้นะครับ มันก็จะเกราะแดงถาวรเลย วิธีทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้นะครับ แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าแบบเออมอนบางตัวมันกัน skill ถ้าเกิดมันกัน skill เราก็อาจจะต้องใช้อูเนรุนะครับ ใครมีคำถามอะไรหรือว่าแบบมีวิธีลดเกราะให้เลือดแดงแบบอื่นๆนะก็เม้นมาบอกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย